ต้นกำเนิดศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุ ทำไมพลังงานฮวงจุ้ย จึงมีการเปลี่ยนยุคในทุกๆ ยี่สิบ ปี เรื่องการเปลี่ยนยุคของพลังงานฮวงจุ้ยที่ในแต่ละยุคจะมีระยะเวลาประมาณ ยี่สิบ ปี ตามตำราฮวงจุ้ยที่สืบทอดกันมา ซึ่งเป็นการเก็บสถิติจากปรมาจารย์ฮวงจุ้ยในยุคโบราณ ที่ใช้การสังเกตและเขียนตำราออกมาให้ศึกษาสืบทอดกันมา โดยพลังงานฮวงจุ้ยจะต้องเปลี่ยนจากฮวงจุ้ยยุค แปด เข้าสู่ฮวงจุ้ยยุค เก้า ในประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามตำรา แต่จากการที่ผมได้สังเกตความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ผมจึงได้ค้นพบว่า ได้มีการเปลี่ยนแปลงของพลังงานฮวงจุ้ยตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา ผมจึงได้เริ่มทดลองปรับพลังงานฮวงจุ้ยที่มีค่าพลังงานในฮวงจุ้ยยุค เก้า ด้วยตนเอง แล้วสังเกตและบันทึกความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น จนถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมจึงมั่นใจแล้วว่าพลังงานฮวงจุ้ยได้เปลี่ยนยุคไปแล้ว จึงได้เริ่มสอนวิธีการสังเกตและปรับพลังงานฮวงจุ้ยในยุค เก้า เพราะหลายๆท่านก็สังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมาได้เช่นกัน ผมได้เกิดความสงสัยว่าทำไมพลังงานฮวงจุ้ยจึงได้เปลี่ยนยุคเร็วกว่าปกติ ทำไมจึงไม่เปลี่ยนยุคตามตำราที่สืบทอดและท่องจำกันมา เมื่อผมเปลี่ยนตัวแปรจากพลังงานฮวงจุ้ยเป็นประจุไฟฟ้าในอากาศ ที่ไหลทำมุมกับแกนองศาแม่เหล็กโลกเข้าสู่ภายในตัวอาคาร แล้วได้เริ่มค้นคว้าในเชิงวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของประจุ และสนามแม่เหล็กโลก ผมจึงได้คำตอบในเชิงวิทยาศาสตร์ดังต่อไปนี้ สิ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อโลกหรือสนามแม่เหล็กทุกๆ ยี่สิบ ปีคืออะไร การเปลี่ยนแปลงต่อโลกหรือสนามแม่เหล็กโลกในช่วงประมาณทุกๆ ยี่สิบ ปี อาจเกี่ยวข้องกับปัจจัยดังต่อไปนี้ หนึ่ง วัฏจักรของดวงอาทิตย์ ประมาณ สิบเอ็ด ปี ดวงอาทิตย์มีวัฏจักรกิจกรรมแม่เหล็กที่เปลี่ยนแปลงทุกๆ สิบเอ็ด ปีโดยเฉลี่ย ซึ่งอาจส่งผลต่อสนามแม่เหล็กโลกเมื่อเกิดพายุสุริยะ หรือการพ่นมวลโคโรนา สนามแม่เหล็กโลกอาจได้รับผลกระทบทำให้เกิดแสงออโรรา และรบกวนระบบการสื่อสาร สอง การเปลี่ยนแปลงของแกนแม่เหล็กโลก สนามแม่เหล็กโลกมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากการเคลื่อนที่ของโลหะเหลวในแกนโลก การเปลี่ยนแปลงนี้อาจส่งผลให้ขั้วแม่เหล็กเหนือ และใต้เคลื่อนที่เล็กน้อยทุกปี โดยเฉพาะในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ขั้วแม่เหล็กเหนือเคลื่อนที่เร็วขึ้น สาม การเปลี่ยนแปลงในบรรยากาศและภูมิอากาศของโลก การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเช่น ภาวะโลกร้อน หรือการเปลี่ยนแปลงในมหาสมุทร สามารถส่งผลต่อกระแสอากาศและสภาพอากาศของโลก สี่ การเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลก การเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก ส่งผลต่อสนามแม่เหล็กโลกในระยะยาว แผ่นเปลือกโลกเคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลา และอาจมีผลกระทบต่อการกระจายตัวของสนามแม่เหล็กในบางพื้นที่ ห้า อิทธิพลจากดวงจันทร์และวัตถุท้องฟ้าอื่นๆ ดวงจันทร์ส่งผลต่อระดับน้ำขึ้นน้ำลง และกระแสน้ำ ซึ่งอาจส่งผลต่อภายในโลก จากคำตอบในเชิงวิทยาศาสตร์ เมื่อเปรียบเทียบกับหลักวิชาในศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุ ที่ใช้ประจุไฟฟ้าในอากาศ และแกนองศาแม่เหล็กโลก มาเป็นตัวกำหนดเกี่ยวกับเรื่องพลังงานฮวงจุ้ย จะเห็นได้ว่ามีความสอดคล้องกันไปในทิศทางเดียวกัน จึงทำให้ผมไขข้อสงสัยต่างๆว่าทำไมพลังงานฮวงจุ้ย จึงได้มีการเปลี่ยนยุคในช่วงทุกๆ ยี่สิบ ปี จึงเป็นคำตอบว่าตัวแปรสำคัญที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนยุคของพลังงานฮวงจุ้ย ที่มีทั้งวัฏจักรของดวงอาทิตย์ การเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กโลก การเปลี่ยนแปลงในชั้นบรรยากาศและภูมิอากาศ การเปลี่ยนแปลงของเปลือกผิวโลก และอิทธิพลของดวงจันทร์ ที่เกิดผลอย่างชัดเจนในทุกๆ ยี่สิบ ปี แต่เมื่อสิ่งที่มนุษย์กระทำต่อโลกใบนี้ ที่ทำให้เกิดสภาวะโลกร้อน ที่มีผลต่อชั้นบรรยากาศและอุณหภูมิของโลก จึงทำให้พลังงานฮวงจุ้ยมีผลในการเปลี่ยนยุคเร็วกว่าปกติ ที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากการท่องจำตามตำรา เพราะถ้าท่านมีความเชื่อในสิ่งที่ท่านไม่เข้าใจ และไม่สามารถอธิบายได้ในเชิงวิทยาศาสตร์ตามหลักเหตุและผล ท่านก็จะถูกความเชื่อจากสิ่งที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้มาครอบงำความคิดอยู่ตลอดเวลา จะถูกครอบงำว่าพลังงานฮวงจุ้ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของมังกร พลังงานฮวงจุ้ยเกี่ยวข้องกับทางผีผ่าน แต่เมื่อท่านค้นคว้าในเชิงวิทยาศาสตร์ จนเกิดความกระจ่าง แล้วท่านนำตัวแปรของคำว่าประจุไฟฟ้าในอากาศไปใช้แทนคำในข้อมูลฮวงจุ้ยต่างๆ ท่านก็จะสามารถวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ได้อย่างชัดเจนขึ้น เช่น ผู้ชายต้องนอนหันไปทางทิศมังกรจะส่งผลที่ดีต่อพลังงานฮวงจุ้ย แต่ถ้าท่านนำตัวแปรคำว่าพลังงานฮวงจุ้ยเปลี่ยนเป็นประจุไฟฟ้าในอากาศ คำตอบที่ท่านจะได้ก็คือ การที่ผู้ชายจะต้องนอนหันไปทางซ้ายของตัวบ้านอยู่เสมอ จึงจะได้นอนหันศีรษะไปรับพลังงานประจุไอออนลบที่ส่งผลดีต่อสุขภาพ และปัญญาในการสร้างรายได้เพิ่มขึ้น จริงหรือไม่ ท่านก็จะได้หลักวิเคราะห์ว่าการนอนหันไปในทิศมังกรสำหรับบ้านทุกๆหลัง เป็นไปได้หรือไม่ว่าในทิศนั้นมีประจุไอออนลบอยู่เสมอ ซึ่งเป็นไปไม่ได้ เพราะประจุไฟฟ้าในอากาศที่อยู่ภายนอกจะไหลทำมุมกับแกนองศาแม่เหล็กโลก แล้วเกิดปฏิกิริยาที่แตกต่างกันไปในแต่ละองศา ที่จะส่งผลให้เกิดประจุไอออนลบหรือประจุไอออนบวกไหลเข้าไปภายในบ้านหรือในห้องนอน และทิศทางการนอนหันศีรษะ ที่จะต้องนอนรับประจุอยู่ตลอดทั้งคืน ถ้านอนหันศีรษะไปในผนังด้านที่มีประจุไอออนบวกหรือพลังงานที่ส่งผลร้าย ก็จะส่งผลให้นอนไม่หลับสุขภาพทรุดโทรม มีผลต่อความคิดและโอกาสในการสร้างรายได้ นี่คือตัวอย่างในการนำเรื่องของประจุในอากาศไปใช้แทนคำว่าพลังงานฮวงจุ้ย เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลบต่างๆ และท่านจะเข้าใจด้วยตัวท่านเองว่าพลังงานฮวงจุ้ยไม่ใช่ความเชื่อ พลังงานฮวงจุ้ยคือพลังงานในเชิงวิทยาศาสตร์ ที่ใครๆก็สามารถนำไปทดลอง และจะต้องเห็นผลที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจน ด้วยตัวท่านเอง ครับ